สวัสดีครับมาพบกับ EP 3 กับทริปถ้ำนาคานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนะครับผู้พิชิตถ้ำนาคานะครับ และเราก็จะไปต่อที่ จุดไฮไลท์นะครับที่ถ่ายรูป นะครับ เราก็จะไปยื่นจุด เอาบัตรไปยื่นที่จุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลง ไปถ่ายรูปนะครับ
ไปถ้ำกันครับ
เป็นวิวสวยๆที่นักท่องเที่ยวทุกจุดคนต้องมาถ่ายณจุดนี้นะครับ
ไปถ้ำ วันนี้ดีหน่อยครับนักท่องเที่ยวไม่เยอะมาก มีเวลาได้ ถ่ายรูปอย่างเต็มที่ครับ
ชมบรรยากาศสวยๆครับช่วง เดือนมิถุนายนก็จะมีฝนนะครับ จะทำให้ พวกหญ้ามอสเกิด ตามธรรมชาติ เกิดวิวที่สวยงามนะครับ ทำให้หินมีสีเขียวนะครับ ดูคล้าย ตัวเกล็ดพญานาคมีสีสันขึ้นมานะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีป้ายบอกห้ามสัมผัสที่โขดหินนะครับเนื่องจาก อาจจะทำให้ หินนั้น นะครับ หลุดออกมาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหินทรายนะครับ ก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวสัมผัสนะครับ ดู หินที่เรียงรายเหมือนเกล็ดพญานาคครับ เรียงกันสวยงามมากนะครับ และ จุดนี้นะครับที่เป็นจุดที่ เราเห็นกันบ่อยนะครับในโซเชียลต่างๆนะครับที่นักท่องเที่ยวแต่ละคนมาเก็บภาพณจุดนี้นะครับ ดูลวดลายของ ความสวยงามของหินของ คล้ายเกล็ดพญานาคนะครับ เหมือนตัวองค์พญานาค อ้อมนะครับเรียวเป็นโค้งนะครับสวยงามจริงๆนะครับ หลายคนที่เข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความ รู้สึกนะครับอันสวยงามแล้วก็ หลายคนก็อาจจะขนลุก กันเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปข้างในกัน ต่อนะครับ ก็ไปเก็บ ภาพด้านในความสวยงามที่ จะมีช่องนะครับ ช่องที่ให้แดดส่อง ลงมาสร้างความสวยงามอีกแบบนะครับ พี่ไกด์ท่านนี้นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศ ให้นักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนะครับนี่ สุดยอดมากเลย นี่ครับมาแล้วก็ ต้องเก็บภาพทุกมุมนะครับ จุดไหนสวยๆนะครับไกด์ก็จะ เรียกเราไปถ่ายให้ไปยืนจุด สำคัญๆนะครับนี่ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่สวยงามมากนะครับไปยืนระหว่างหินนะครับนี่แล้วก็ถ่าย อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ทุกคนก็ต้องเข้ามานะครับ นี่ครับแล้วก็มาจุดนี้ก็เหมือน นะครับเศียรพญานาค เล็กนะครับอยู่จุดนี้นะครับ นี่เหมือนงูเหมือนพญานาคเลยครับ สวยงามจริง และนี่ก็คือหัวใจพญานาคนะครับทุกคนจะมาขอพรเรื่องสุขภาพกันนะครับ ดูแล้วก็ ขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับนี่ จุดนี้ก็จุดสำคัญนะครับต้องเอาหัวมุดไปในช่องนั้นนะครับนะเขาเรียกว่าจุด นะครับ ขอพรเรื่อง นะครับความรู้ความสามารถให้เราเฉลียวฉลาดนะครับเป็นจุด ที่เราต้องขอพรนะครับ มาจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงาม เขาเรียกว่าช่อง นะครับที่ เคยมีแกลบออกมาครับซึ่งเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านนะครับ เขาเรียกว่าถ้ำแกลบนะครับเมื่อก่อน นะครับขึ้นมานี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับสมัย นะครับเกจิอาจารย์นะครับได้นำพระ มาตั้งไว้ให้ทุกคนกราบไหว้นะครับ เราก็มาถ่ายรูปกันอีก จุดหนึ่งนะครับ พี่ไกด์เราก็พาถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเหมือนดวงตาพญานาคนะครับเราก็มาขอพรเรื่อง
ชัดแจ๋วเลย
ให้เรามองเห็นนะครับ สิ่งดีๆนะครับให้ตาคมอะไรประมาณนี้นะครับ จากจุดนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เดินกันไปต่อครับ ไปจุด กราบไหว้สักการะนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคยขึ้น มา ตั้งวัดหรือมาบำเพ็ญเพียรที่ ถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับ
มาทางแยกนะครับ มาไหว้เศียรสี่กัน จุดเศียรที่สี่
จุดนี้ก็จะเป็นจุด ไหว้ขอพรเศียร พญานาคจุดที่4นะครับ ซึ่งเศียรพญานาคแต่ละจุดก็ จะเรียงตามลำดับที่ ทีม สำรวจนะครับมาค้นพบนะครับ
เราจะขึ้นไป ไหว้เกจินะครับ ฝนลงเม็ดวะเนี่ย
เราก็จะเดินไปอีกสักระยะ นะครับประมาณ 200-300 เมตร เพื่อไปจุด ชมวิวหรือจุดถ่ายรูป ตรงหน้าผาสวยๆอีกที่หนึ่งนะครับ ไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะครับก็มาเก็บภาพสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับวิวสวยมากเลย จากนั้นเราก็จะเดิน ไปกันต่อนะครับไปจุด สักการะนะครับหลวงปู่สิมนะครับ ที่ท่านเคยมาปฏิบัติภาวนาที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิที่มีชื่อเสียง จุดนี้ก็เป็น คล้ายลักษณะ หินนะครับที่มีลวดลายสวยงามตามธรรมชาติ ครับจากนั้นเราก็มากันต่อนะครับนี่ มากราบไหว้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ร่องรอยที่เพิ่น เคยมาปฏิบัติ ภาวนาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ นี่ครับถึงเรียบร้อยแล้วเราก็มา กราบไหว้ สวดมนต์สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ผมกับ ภรรยาก็ตั้งใจ นะครับมาขอพร กราบไหว้ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับก็ให้ทุกท่าน ได้รับพรได้รับ โชคนะครับ จากท่าน
มีความสุขและข้าพเจ้า สิ่งนี้ทานทุกเมื่อเทอญ
จากนั้นเราก็เดินขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาจุด เขาเรียกว่าสะดือนะครับ ของ ถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่มีหลุมบ่อน้ำ นะครับ อยู่บนยอดเลยนะฮะ ซึ่งน้ำจะมีทุกปีนะครับจะมีตลอด นะครับ ก็มาชมวิวกัน นะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปอีกนะครับ ใช้เวลาอีกสักประมาณ น่าจะ 500-600 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อจะไปสักการะ นะครับอัฐิธาตุของหลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่เสาซึ่ง เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับผม เราก็จะเดินทางไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ครับก็ซึ่งเดิม ก็จะมีพระนะครับ เคยมาสร้างวัด หรือสถานปฏิบัติธรรม นะครับณภูแห่งนี้นะครับ ซึ่ง อยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างผ่านมานานแล้วนะครับ ก็จะมีร่องรอยการปลูกสร้าง นะครับที่ด้านบน นะครับ ก็เห็น ได้ว่านะครับก็มีพระเคยมาอยู่อาศัยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ ท่องเที่ยวนะครับ โดย กรมอุทยานก็ได้ มาจัดสรรให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ด้านบนนี้ก็ไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่วัดด้านล่างกันทั้งหมดนะครับ
แดด ทั้งแดดทั้งฝนเนาะ
ก็ อยากบอกเลยนะครับว่าเรามาวันนี้โชคดีมากนะครับ ไม่มีฝนไม่ตกลงมาเลยนะครับ นี่อากาศค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงจุดนะครับเจดีย์อัฐิธาตุ ส่วนฟันนะครับของหลวงปู่เสานะครับ โดยได้มี หลวงปู่วังนะครับ ได้นำ อัฐิธาตุ นะครับมาบรรจุไว้ณเจดีย์แห่งนี้นะครับ เราก็มากราบไหว้ขอพรกัน นะครับ
ถ่าย
ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นจุด ผานะครับ ซึ่งป้ายเขียนว่าผาใจขาดนะครับ ก็มาดูซะก่อนว่าเหมือน เรามายืนใกล้ๆแล้วเหมือน ใจจะขาดอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ดูครับบรรยากาศวิวสวยงามมากที่สุดเลยครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ เห็นท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ถ้าเรามอง เราเดินทางมาก็จะเห็น อยู่ไกลๆนะครับนี่ซึ่งเราก็มาถึงจุด ยอดจุดนี้ กันได้แล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดิมอาจจะเป็น กุฏิสงฆ์นะครับ นี่เราก็เดินมาตรงผาใจขาดเพื่อ
สวยไหม
ถ่ายรูปนะครับ เก็บ ภาพสวยๆกัน
เหมือนไหม
จากนั้นเราก็เดินกลับมานะครับ มาขึ้นไหว้อัฐิ
เต็มเลย
ธาตุของหลวงปู่วังนะครับ
โอ้สวยงามมาก ท้องฟ้าสุดยอด
ซึ่งทางขึ้นก็จะ
นี่
ค่อนข้างมีบันไดสูงชันกันเลยทีเดียวนะครับ
มาแบบคุ้มมากเลย
หลายๆคนขึ้นมาเนี่ย
อากาศดีด้วย
ตะคริวแทบกินเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุด ที่อยู่จุดสูงสุดเลยนะครับ ของ ถ้ำนาคาแห่งนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวขอไปต่อกันใน EP 4 นะครับ เราก็จะปิดท้ายด้วยวิวตรงนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปกราบไหว้หลวงปู่วังด้านบนกันต่อนะครับ ติดตามกันต่อนะครับใน EP 4